Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ มาพบกับดิฉัน ดวงฤทัยดวงเกตุ ในรอบสัปดาห์นี้นั้น เทศบาลตำบลเฝ้าไร่ ได้ดำเนินกิจกรรมอะไรบ้างนั้น ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
นายสุภีร์ ณทิศรี นายกเทศมนตรีตำบลเฝ้าไร่ นำทีมแต่งกายด้วยผ้าไทย ภายใต้กิจกรรม ผ้าไทยใส่แบบไหนก็ดูดี โดยเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ มีนโยบายให้พนักงานแต่งกายด้วยผ้าไทยมาปฏิบัติงาน พร้อมเชิญชวนให้พี่น้องประชาชน ร่วมสวมใส่ผ้าไทยทุกๆวันอังคาร และวันพฤหัสบดี เพื่อเป็นการอนุรักษ์ผ้าไทย และเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมด้านการแต่งกายด้วยผ้าไทย ให้อยู่คู่กับคนไทยตลอดไป งานเทศกิจ ออกเก็บป้ายโฆษณาที่ไม่ได้รับอนุญาต และป้ายที่ลักลอบติดตามที่ทางสาธารณะ ซึ่งอาจสร้างความไม่ปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นการบดบังทัศนวิสัยในการมองเห็น โดยส่วนประกอบหลักของป้ายเหล่านี้คือ โครงไม้ นิยมนำไปติดตั้งตามสถานที่ผู้คนสัญจรไปมา เช่น ตามข้างถนนต่างๆ รวมไปถึงตามตอกซอกซอยต่างๆ ซึ่งถือว่าสื่อประเภทนี้ได้รับความนิยมจากผู้ประกอบการที่ต้องการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายโดยตรง และที่สำคัญราคาไม่แพงมากนัก หากเทียบกับวิธีโฆษณาอื่นๆ ทั้งนี้การติดป้ายไม่สามารถติดตั้งโดยพลการ แต่ต้องขออนุญาตจากเทศบาลเสียก่อน โดยจะต้องเสียภาษีอย่างถูกต้อง จึงจะสามารถติดตั้งได้ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ทำความสะอาดตลาดสด และพ่นยาฆ่าเชื้อ ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ณ ตลาดสดเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ พร้อมแนะนำผู้ประกอบการให้หมั่นดูแลทำความสะอาดตลาด โดยร่วมกับเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ ซึ่งการดำเนินการในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ของการดำเนินงาน เพื่อให้ตลาดสดเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานตลาดสดน่าซื้อของกรมอนามัย รวมถึงเพื่อให้การจัดบริการด้านอาหารและสิ่งแวดล้อมที่ถูกสุขลักษณะและปลอดภัยต่อผู้บริโภค โดยเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ ได้จัดเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดตลาดสดเทศบาล เป็นประจำทุกๆเดือน ซึ่งที่ผ่านมาได้รับความร่วมมือจากพ่อค้าแม่ค้า และผู้ประกอบการในการรักษาความสะอาดมาโดยตลอด กองสวัสดิการและสังคม ร่วมกับกองช่าง ออกสำรวจประมาณการค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงสภาพแวดล้อม และที่อยู่อาศัยให้แก่คนพิการในพื้นที่เทศบาลตำบลเฝ้าไร่ จำนวน สี่ ราย รายละ สองหมื่น บาท ซึ่งงบประมาณในการดำเนินการครั้งนี้ ได้รับจากสำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองคาย โดยเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ ได้ประสานงานของงบประมาณ เพื่อใช้ในการปรับปรุงซ่อมแซม ที่พักอาศัยให้ผู้พิการ เพื่อให้ผู้พิการในพื้นที่ สามารถใช้ชีวิตในที่พักอาศัยได้สะดวก และเหมาะสมกับสภาพความพิการ รวมถึงเพื่อความปลอดภัยและสุขอนามัย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายยุทธนาศรีสมบูรณ์ รองนายกเทศมนตรีตำบลเฝ้าไร่ ร่วมกับเจ้าหน้าที่จากสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติเฝ้าไร่ และโรงพยาบาลเฝ้าไร่ ลงพื้นที่สุ่มตรวจเชื้อไวรัสโคโรนาเชิงรุก ในตลาดนัดที่มีความแออัดโดยกลุ่มเป้าหมายคือ พ่อค้า แม่ค้าในตลาดนัด และผู้ประกอบการร้านอาหารในเขตเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ จากการลงพื้นที่สุ่มตรวจด้วยวิธีตรวจหาเชื้อโควิดด้วยวิธี Antigen Test Kit ปรากฏว่าผลการตรวจโควิดเป็นลบทุกราย และในโอกาสนี้ รองนายกเทศมนตรีได้ให้คำแนะนำในการปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นางสาวไพจิตรปาสาริดา เจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่งานพัฒนาและจัดเก็บรายได้ ออกให้บริการชำระค่าน้ำประปา และค่าธรรมเนียมเก็บขนและมูลฝอย ณ บ้านนาหำเก่า หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเฝ้าไร่ อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย โดยออกให้บริการตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา ถึง สิบสองนาฬิกา ณ ศาลาประชาคมบ้านนาหำเก่า ซึ่งในการลงพื้นที่ในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่ออำนวยความสะดวกในการชำระค่าน้ำประปา และค่าธรรมเนียมเก็บและขนมูลฝอย ให้กับประชาชน ตำบลเฝ้าไร่ ทำให้ประชาชนสามารถชำระค่าบริการต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วและสะดวกมากขึ้น กองช่างเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ ได้ดำเนินการแก้ไขปรับปรุงซ่อมแซมถนนภายในหมู่บ้าน บ้านภูเงิน และบ้านเมืองทอง เพื่อความสะดวกและปลอดภัยของประชาชนในการสัญจรไปมา โดยกองช่างได้ทำการสำรวจถนนสายต่างๆภายในหมู่บ้าน พบว่ามีถนนหลายเส้นที่เสียหาย รวมถึงถนนเชื่อมระหว่างหมู่บ้าน ซึ่งขณะนี้เทศบาลตำบลเฝ้าไร่ได้ลงพื้นที่ปรับปรุงซ่อมแซมถนนภายในหมู่บ้าน ในเขตเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ ทุกหมู่บ้าน เพื่อให้ประชาชนมีความปลอดภัยในการใช้ถนน
ค่ะ และนี่ก็คือข่าวในรอบสัปดาห์นี้ แล้วพบกันใหม่ในรอบสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Audio Jungle.